ฉันไปก่อน
อ่ะฉันไปก่อนฉันไปก่อน
ไปเชียงใหม่ฉันไปเชียงใหม่
ฉันเป็นน้องพี่โนดฉันเป็นพยาบาลพระรู้ดีพระจะฆ่าคนที่ไม่ใช่
เอ้ยเอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ พี่ศักนินรัตอ่ะเอาอะไรเอาสักสักอะไร
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาใส่ลุง
โย
คนนี้เฮียไม่ใช่ ไม่ไม่ได้แถหมายถึงพี่นะหมายถึงคนอื่น
เดี๋ยวก่อน เหรอศักนินใส่
ใส่หัวด้วยใส่หัวด้วย
ศักนินรัตดาวัฒนาดานาย
ใส่ ใส่หัวใส่หัวป้า
หัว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 
ป้าใส่หัวแบบนี้
หัวหัวหัว
ป้าใส่หัวนี้ศักนินรัตดาวัฒนาอ่ะ
อ่ะคนเฮียมาสอนก็ตายเร็วนะ
อ่ะ อ่ะเอาอะไรศักนินล่ะ
เร็วเร็วที่
อ่ะศักนิน
ใส่วะ
จะขึ้นรถ
รัตดาวัฒนาดานายมาโนดไอ้เฮียให้ตายเร็วๆ
เฮ้ยไปไหนจะจะไปไหนกูจะไปไหนบอกกูมาก่อน
น้อง
เฮ้ยกูจะไปไหนคุณมาบอกผมก่อน
เร็วเร็วที่แป๊บเดียวนี่
คุณต้องใส่แว่นไว้
ทำกันอย่างนี้ให้ตายเร็วเลย
เฮ้ยมันจะตายเร็วได้ยังไง
เราเป็นพยาบาลนะ
ไม่พยาบาลคืออะไรไม่รู้จัก
สอนคนพระสงฆ์ส่งบอกไหม
นั้นไม่ต้องขึ้นรถทำไมโยกก่อนอ่ะ
โยกก่อนโยกก่อนเดี๋ยวขึ้น
น้อง
อ่ะโยกก่อนโยกก่อนขึ้นรถ
รถเร็วโยกก่อน เดี๋ยวนี้ขึ้นรถเร็ว
โยกก่อนขึ้นรถอ่ะ
เร็วเร็วเออเออเออใส่แว่นเออ
อ่ะโยก
โยโย
ฉันจะเดินทางอ่ะพูดตาม
อ้าวฉันจะเดินทางแล้วพี่เขาสอนนะ
ฉันจะไปเชียงใหม่
ฉันจะไปเชียงใหม่สอนดิ
ไปหาพี่โนดอะไร
เอาไปหาพี่โนดพี่ศักนิน
ใครใคร
รัตดาวัฒนาดาในน้องก็สอนดีมาก
โยโย
โยโย่
ไปก่อนโยโยขึ้นรถโย
<laughs> อ่ะไปก่อนโยโย่
ขึ้นรถโยอ่ะค่อยๆท่าขึ้นรถดูท่าขึ้นรถ
เออผมจะทำ
ไม่ต้องเครื่องมันแข็งขึ้นรถมานี้มาเนี้ย โยเต้นเต้นก่อนเต้นโยด้วย
โยโย
โย